รถเหรอลูก ขับรถเหรอหรือว่าจะชกมวย ฮะ โนอา มาเดี๋ยวเขาถ่ายให้เพียงก็คุยกับมันไป
เธอแหละอ่ะ
อ้าวเหรอ อู้ยุง โนอา เห็นแล้วเห็นกล้องแล้ว <laughs> เห็นแล้วสีดำ ชอบไหมลูก อยากได้ไหม ไอ iPhone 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 นะลูก อืม อยากได้ไหม iPhone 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 <laughs> iPhone ไอ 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 นิ้วชี้นั่น นิ้วชี้นั่น ไอ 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 iPhone iPhone อืม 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 เป็นแมวน้อยเหรอลูก แมว I love you.